XL7 กับโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีมาให้เลือกกันถึง สอง โปรโมชั่น โปรโมชั่นแรก ดาวเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือโปรโมชั่นที่ สอง รับดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมของแต่งพิเศษเพียบเลยค่ะ
Suzuki Way of Life.
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงเทศกาลปีใหม่กันไปแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็ยังพบกับแอมคนเดิม ที่ยังคงคัดสรรโปรโมชั่นดีๆ พร้อมกับรถแต่งสวยๆ มาฝากทุกๆคนค่ะ และวันนี้นะคะ แอมอยู่กับรถยนต์อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งที่ขายดีที่สุดของเราค่ะ เป็นใครไปไม่ได้อยู่แล้วนอกจาก Suzuki XL7 นะคะ ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ที่มาพร้อมกับราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และวันนี้นะคะ แอมยังจัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ แต่ก่อนที่จะไปพบโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในโปรนี้นะคะ ได้ของแต่งอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เป็นสเกิร์ตรอบคันพร้อมกับสปอยเลอร์หลังค่ะ ที่จะมาเพิ่มความสวยงามโดดเด่นให้กับรถของเรานะคะ ให้ดูสวยงามน่ามองยิ่งขึ้น สอง ประตูท้ายไฟฟ้าที่จะมาเพิ่มความสะดวกสบายและความทันสมัยให้รถของคุณค่ะ สาม เบาะหนังเพิ่มความสะดวกสบายทั้งการใช้งานและการดูแลรักษาให้กับทุกๆที่นั่งของเราค่ะ และพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองภายใน เจ็ด คันแรกนะคะ รับทันทีชุดแหลกหลังคา Carry Boy ที่จะทำให้การขนสัมภาระของคุณทำได้เต็มที่และนั่งได้ เจ็ด คนเต็มคันค่ะ ของแต่งทั้งหมดนี้นะคะ ยังมาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษที่แอมคัดมาแล้วว่าทุกคนต้องการจริงๆค่ะ กับโปรโมชั่นแรกนะคะ ดาวต่ำสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ได้ของแต่งครบๆด้วยนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเก้ ก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ได้ของแต่งครบตามคลิปไปเลย หรือโปรโมชั่นที่สองนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการเสียดอกเบี้ยเยอะค่ะ ด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนไม่เกิน สี่สิบแปด เดือนนะคะ รับของแต่งแน่นๆตามคลิปไปด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการปรึกษาแอมในโปรโมชั่นแบบอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อแอมได้ตามช่องทาง Facebook มาพร Suzuki YouTube Channel Suzuki Thailand Club ให้แอมดูแลรถคันใหม่ของคุณนะคะเซลล์แอมขายรถมากว่า สิบ ปี การันตีด้วยยอดขายทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คัน เชื่อใจเรื่องบริการก่อนและหลังการขายได้แน่นอนค่ะ และก่อนจากกันไปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากแอมนะคะ แล้วพบกันใหม่โปรโมชั่นหน้าค่ะ